อีกสองเดือนเนี่ยครบหนึ่งปี แต่ว่าดูสภาพ ผมนึกว่ารถเพิ่งออกมาได้ไม่นานมากอ่า
ถ้าหม้อน้ำเดิมอะ เวลาเราแช่หรือว่าแบบเหมือนดันเขาใช่ไหม แต่เนี่ยพอเวลาน้ำเยอะปุ๊บอะมันก็จะช่วย
อืม
ศูนย์แปดก็บูทหกสิบ
หกสิบ หกสิบนี่ผมนึกว่ารถกระบะนะ เดี๋ยวไปคุยกับ พี่เบนซ์กันหน่อย หลังทำแล้วนี่ feeling เป็นไงบ้างพี่
แบบยังไงไม่มีสูตรจำก็ไม่ได้ด้วยมั่วไปเรื่อย สดใหม่ทุกคัน
สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่เออนั่นแหละวะ
สามร้อยหรือว่าสองสี่พี่
สองสี่เต็มทุกระบบคันนี้
หนึ่งล้านบาทนี่ในหกล้อนี่ถือว่าสูงมากเลยนะงบสูงมาก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B T นะครับ วันนี้นะครับ พาทุกคนมาที่อู่ดังบ้านไร่ราชบุรีครับ มาดูวิกเตอร์สามแปดศูนย์อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นรถของเจ้าสัวบางสะพาน นี่คือฉายาเขาครับ กับวันนี้ครับ พี่เขาเอาวิกเตอร์สามแปดศูนย์ มา ไล่ระบบเทอร์โบความแรง แล้วก็ระบบน้ำมันประมาณนั้น พี่เขาบอกว่าอยากได้เสียงโคตรๆนะครับ แล้วก็ เอาให้มันแบบเหมือนว่าขับดีขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ วิกเตอร์สามแปดศูนย์ครับสามแปดศูนย์เจ้าพลังมาชมกันครับว่าคันนี้ ทำอะไรไปบ้างแล้วก็ ทำไปประมาณไหนนะครับต้องบอกว่าลำนี้นะครับอายุรถเนี่ย เกือบหนึ่งปีแล้วครับ อีกสองเดือนเนี่ยครบหนึ่งปีแต่ว่าดูสภาพ ผมนึกว่ารถเพิ่งออกมาได้ไม่นานมาก นี่ครับ ตรีสิงเฮครับ รถของพี่เบนซ์ครับผมลำนี้ ทำสีม่วงต่อแม่ลูกมาจากอู่สุนชัยครับ แล้วก็วันนี้ครับ เอามาไล่ข้างที่อู่พีเอ็มตินระเบิด นี่เลยครับตกแต่งแบบจัดเต็มเลย นี่คือตัวลูกเขานะครับ ดูคัสซีตัวลูก ล้างซะแบบดำเลยอะทุกคนดูเอาครับ ต่อมาจากอู่สุนชัย สุนชัยนครปฐมนะครับ แล้วดูงานสีครับผม นี่เลยครับ งานสีเขานี่รถอายุเกือบหนึ่งปีนะ แต่ว่า โอ้โห ผ่านมาเกือบปีอะแต่ว่าสภาพรถนี่เหมือนเพิ่งออกได้ไม่นานมาก ซึ่งคันนี้นะครับ จะเน้นใช้งานแบบเน้นบรรทุกปาล์มนะครับเป็นรถเกษตรนะครับ ก็คือจะใช้วิ่งปาล์มเป็นหลักเลย พวกดินหินทรายอย่างนี้ไม่แตะเลยนะครับ นี่เลยครับ คันนี้ก็จะมากับเครื่อง สามแปดศูนย์ แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นครับ เรามาเจอกับคนสวยแห่งอูเอ็มตินระเบิดกัน วันนี้มาเจอกับพี่สาวกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าสัวบางพลันมาเยือน
วันนี้มา เออวันนี้มาเจอกับพี่ใหญ่คือใหญ่มากๆจริง
โอ้โห คือต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เจอวิกเตอร์ตัวนี้เนี่ยมาทำ
ๆมาแต่ง
มาแต่ง
ใช่ค่ะ
น่าจะคันแรกหรือเปล่าที่ว่าเป็นวิกเตอร์ตัวนี้
ใช่ค่ะเป็นคันแรกเลยคันนี้เขาไม่ได้ต้องการแรงแต่ต้องการสวย
คันแรกเลย อ่ะฮะ
เรียบแล้วก็เน้นเสียง
เป็นเสียง
ใช่อยากได้เสียงเทอร์โบ
หลักๆคือเสียงเหรอ
ก็เลย ใช่
โอ้โหสุดยอดเลย
หลักๆคือเสียงเราจะบอกว่าเสียง
เสียงเรามาก
The best ใช่
ใช่ เสียงเราจริง
คันนี้ก็เป็นเทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์แปด แล้วก็เขาชอบงานสแตนเลสจากทางอู่
อ๋อ นี่คือโบ ที เอฟ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ที เอฟ ศูนย์แปด
ซึ่ง ที เอฟ มันจะมีสองแบบ ใช่ไหมครับ
ใช่มีปากตรงกับปากงอ
อ๋อ มีปากตรงปากงอ
ใช่
ปากตรงปากงอคือตรง
ตรงปากเนี้ย
อ๋อ
มันจะมีรุ่นปากงอมันก็จะงอขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อ แบบคันลุงเป่ง
ใช่ค่ะมีปากตรงปากงอแล้วแต่เอ็มจะจับใส่ว่าจะเป็นแบบไหน
อ๋อ แล้วมันต่างกันไหมพี่ หรือว่า
ต่างกันไหมเห็นเขาว่าฝาหน้าปากปากงอมันจะได้เร็วกว่ามั้ง
ถูก อืม
ประมาณนี้
แต่ต้องบอกว่าทุกวันนี้ ที เอฟ นี่เป็นที่นิยมมากเลย
ใช่ค่ะเพราะมันทน
ทน
มันทนบูท
ต้องบอกว่าวงการรถเกี่ยวข้าว ชอบมาก ที เอฟ
ใช่มันทนน่ะคือตอนนี้คือเทอร์โบมันทนถ้าเป็นเทอร์โบที่ไม่ใช่แบบเป็นเทอร์โบซิ่งอะนะถ้าเป็นเทอร์โบเก่าญี่ปุ่นอะ
อืม ครับ
ที เอฟ ตอนนี้ทน
อืม
มันค่อนข้างที่จะทน boost แต่ว่าถ้ามันเป็นอยู่ในเครื่องเล็กๆก็อาจจะติด boost ช้านิดนึง
อ๋อ
อืมแต่พอติดปุ๊บแล้วหนักเลย
อืมหมาย
อืม คือได้หนักหน่วงอะ
หมายถึงศูนย์แปด
ใช่ได้หนักหน่วงคือไม่จะแวดแล้วหมดแวดแล้วหมดอย่างเงี้ยเหมือนเทอร์โบลูกเล็กๆอะจะไม่ใช่ศูนย์แปดจะคือพอติดปุ๊บแล้วหนักเลย
อ่า อ๋อ อย่างนี้
อย่างรถเอ็มมาเมื่อก่อนใส่โฮเซตอะขาดบ่อยมาก
เหรอ
เพราะ boost เยอะ
ทุกวันนี้
ศูนย์แปดเหมือนกัน
โอ้โห
ศูนย์แปดก็ boost หกสิบ
หกสิบ
ใช่
รถพีเอ็มเนี่ยนะ
ใช่ก็เลยยังทนมือทนตีนอยู่
หกสิบ
<laughs> ถ้าเมื่อก่อนที่ขาดบ่อยๆนี้ส่วนมากจะเป็นโฮเซต
หกสิบนี่ผมนึกว่ารถกระบะนะ
<laughs> ใช่
แล้วคันนี้ boost เท่าไหร่พี่
คันนี้ boost แค่สามสิบสามห้า
boost สามสิบถึงสามห้า
ใช่
ซึ่งของเดิมพี่เบนซ์บอกว่า boost มาน้อยมาก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่รู้ไหมพี่
ประมาณแค่ประมาณไม่เกินยี่สิบ
โอ้โห แต่ว่าคือรถ remap มาแล้วนะครับที่แรกเนี่ย
ใช่ remap มาแล้วแต่น่วงน่วง
ตอน อ๋อหน่วงๆมา
ใช่เขาเปิดมาน้อยด้วย
อ๋อ
อืม
รอบนี้ก็เลยแบบว่า
ขอให้ดีกว่าเดิม
ก็ อ่าให้ดีกว่าเดิมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ขอให้ดีกว่าเดิม
อ่า
คันนี้ก็จะเน้นเป็นของที่แบบว่า จะบอกไงดีอะเทพใน step ไม่แรงอะ
อ่า
เอออย่างเช่นเทอร์โบเอ้ยอย่างเช่นเออเหล็กรัด
ครับ
แล้วก็ท่อยาง
เหล็กรัดกับท่อยาง
ใช่ แอดเห็นไหมว่ามันจะไม่เหมือนทุกคันที่เวลาแอดมาถ่ายที่จะเป็นสีดำแดง
ใช่
เพราะว่าดำแดงจะเป็นงานของแอโร่
แอโร่
แต่นี่จะเป็นเทอร์โบสมาร์ทเอ้ย
ใช่ไหม
เทอร์โบเทคเทอร์โบเทคอ่าของเทอร์โบเทคก็คือท่อยางอันนี้จะอยู่ในบรรดาพวกรถแข่งที่ใช้
เทอร์โบเทคอ่าเทอร์โบเทค
boost เยอะๆ
โล
มันจะค่อนข้างที่จะเหนียว แล้วท่อนหนึ่งอะแพงมาก
โอ้
ท่อนเล็กๆเนี่ยน่าจะเริ่มต้นประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย
ประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสี่ร้อย
ใช่ ถ้าชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย แพงมาก
โอ้โห
อืม
นะครับ
แล้วก็เข็มขัดเนี่ยเป็นของบีท
ของอะไรนะ
บีท
บีท
ใช่ Made in Made in ยู เอส เอ
โอ้ของยู
ปกติเราจะใช้
เอส เอ
Made in Sweden
ครับ
ทั่วไปเราจะใช้สวีเดน
ครับ
แต่คันนี้ ยู เอส เอ
อืมเพราะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท
เพราะอะไรถึงใช้ตัวนี้
เพราะว่าไม่เหมือนใครไงตีสิงเหอยากได้อะไรที่ไม่เหมือนใครแล้วก็แพง
ไม่เหมือนใคร โอ้โห
จบไหม
สุดจัดสุดจัดเลยนะพี่เบนซ์นะ
<laughs> ใช่คันนี้คือรถออกมาเนี่ยได้ประมาณสิบเดือน
อืม
สั่งเปลี่ยนหม้อน้ำใหญ่บังลม
อ่าใช่เปลี่ยนหม้อน้ำด้วยอันนี้บังลมด้วย
ใช่ใช่
ทำไมถึงเปลี่ยนหม้อน้ำครับ
คือหม้อน้ำเดิมอ่ะมันบาง
อ๋อบาง
มันบาง แล้วทีเนี้ยเขาว่าอยากได้หม้อน้ำใหญ่เพื่อที่แบบว่า ไว้เผื่อแช่ด้วย
อ๋อเรื่องความร้อน
เออ เรื่องความร้อนใช่
อ่าความร้อนความร้อน
อืม
ซึ่งบางคนที่ใช้ตัวสามแปดอยู่เนี่ย เช่นเช่นตอนดังข่าวนะครับก็จะบอกว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยพอนะเวลาเราแช่อะมันก็จะไม่ค่อยเกิด
อ่า
ถ้าหม้อน้ำเดิมอ่ะ
อ่า
เวลาเราแช่หรือว่าแบบเหมือนดันเขาใช่ไหม
ใช่
เออหม้อน้ำความร้อนมันจะเกิดง่าย
อืม
แต่เนี่ยพอเวลาน้ำเยอะปุ๊บอะมันก็จะช่วย
อืม
อืมนี่คือตีสิงเหเลย
อ๋อนี่คือปริมาณน้ำจะเยอะกว่าเดิมด้วย
ใช่ค่ะปริมาณน้ำเยอะกว่าเดิม
อ๋อ น่าจะอารมณ์เหมือนขยายอ่างอ่างเครื่องนะครับเพิ่มน้ำมันเครื่องประมาณนั้น
ใช่ อ่าประมาณนั้น
เออ
อันนี้ทั้งใหญ่แล้วก็หนา เพราะว่าเดิมทีรังผึ้งเขาบางนิดเดียว
ใช่
แต่ว่ากรอบพลาสติกอะมันใหญ่ แต่เวลาเรารื้อกรอบพลาสติกออกปุ๊บมันบางนิดเดียว
อ๋อ อ๋อของเดิมเป็นฝาพลาสติกเหรอ
ข้างๆอ่ะ
อ๋อข้าง
ใช่ ข้างๆเป็นเหล็กแต่ว่าเวลาเราแกะออกไงแอดเคยเห็นไหม
ๆอ่า เคย
มันแกะได้อ่ะเออ
อ่า
มันแกะได้แล้วมันจะเห็นรังผึ้งข้างในมันจะบาง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่เราก็จะแกะให้ดูเลยว่ารังผึ้งเดิมอะมันบางนะ แต่ถ้าว่ารังรังผึ้งของเราเนี่ยคือมันหนาไง
อันนี้คือตัว body หม้อน้ำเลย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าใหญ่มาก
อืม ถ้าใครอยากได้หม้อน้ำเดิมๆเนี่ย บอกตีสิงเหได้เลยนะ
อ๋อมีบอกขายอยู่ใช่ไหม
<laughs> เนี่ยขาย
ของเดิม
เออ รถใหม่ป้ายแดงเลยเอา
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อเลส
ใช่
เป็นเลสหมดเลย แล้วก็ wastegate แล้วครับอันนี้ใช่ของอะไรเอ่ย
เวทเกตใช้เป็นของเทอร์โบสมาร์ท
เทอร์โบสมาร์ท
ใช่
ทำไมที่ร้านถึงเลือกใช้ของเทอร์โบสมาร์ทครับ
เพราะว่าทน
ทน
วัดเอ่อแล้วก็ยกบูทเสถียร
หลักๆคือเสถียร
เสถียรเลยแล้วก็คือ
อืม
มันยังไงอะ เราของแพงมันก็ต้องดีกว่าของถูกอะ
ใช่
เออประมาณนั้นแล้วเราใช้ของเทอร์โบสมาร์ทเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาด้วย
อืม
ถ้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเราเคยเจอปัญหาอย่างเช่น wastegate ตัวตั้งแต่ถูกสุด
อ่า
มากลางอะไรเงี้ยพอเราเราใช้เจอปัญหาเราก็จะไม่ค่อยแนะนำลูกค้า
อ่า
เพราะว่าพอเวลา wastegate มีปัญหาปุ๊บมันจะลามไปถึงเทอร์โบ
อ๋อมุดไหลใช่ไหม
เทอร์โบก็ใช่เทอร์โบขาดเทอร์โบพัง
ไหลโอ้โห ขาดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ต้องบอกว่าทีแรกผมเห็นเนี่ย นึกว่าเดินท่ออินเตอร์ไม่เสร็จ เนี่ย
<laughs> เหมือนจะไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่นึกว่าแบบปิดปากอุดไว้อะ
เออ
ไปไหนได้ อันนี้ใครออกแบบครับเนี่ย ใคร fix แบบมา
ก็เป็นเอ็มบอกว่าให้ช่างทำประมาณอย่างเงี้ยก็คือว่าไม่อยากได้ที่เหมือนคันอื่นแล้ว
อืม
เราเคยขึ้นไปแล้วเราก็ไปรวมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เออแต่เราอันเนี้ยไม่เอาละ
อืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันซ้ำกัน
อ่า
เราก็จะคิดอะไรที่แบบมันแปลกๆไปเรื่อยอะ
แตก อ่า
ถ้ามันซ้ำๆกันมันก็จะมองแบบเดิมๆ
ใช่
อืมใช่
แล้วคันนี้นอกจากโบแล้ว remap แล้วมีทำอะไรอีกบ้างไหมครับ
ระบบน้ำมัน
อ่านี่เลย เมื่อเปลี่ยนโบแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันเลย
ใช่ ปั๊มติ๊กถังเอ regulate แล้วก็
โห
ใช้เป็นสายถัก หัว fitting ทุกจุด
อู้ อือหือ
อืมนี่คือระบบระบบน้ำมันชุดเทพสุดละ
โห
ชุดนี้คือแพงสุดแล้ว ถ้าจะงบประหยัดก็คือใช้สายยางดำสวมแล้วก็เอาเหล็กรัดธรรมดา
อืม
ก็ได้
อืม
แต่ว่าตีสิงเหไม่ได้
ทั้งสุด
<laughs> ตีสิงเหไม่ได้
ซึ่งหัว fitting แบบนี้ข้อดียังไงบ้างครับ
ข้อดีเหรอเอาจริงๆเลยคือสวย
อืมแน่นอน
อืม แล้วก็โอกาสที่เวลาที่เข็มขัดแรงดันน้ำมันบางทีมันอาจจะเยอะหรือว่าเข็มขัดมันหลวมอะ
ระเบิด
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมบางทีมันอาจจะหลุดไปอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ถ้าว่าระบบหัว fitting เนี่ย ปัญหานั้นจะน้อยลง
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
แทบจะจบเลย
ใช่
ประมาณนั้นเกล็ดตัวนี้ก็เห็นว่าทำยากเหมือนกันเพราะเป็นเกล็ดเล็กใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นงานสแตนเลสป้อนลวดนะคะไม่ใช่งานที่แบบว่าแค่เชื่อมติด
โหนี่
งานเลสเนี่ยที่มันยากคืองานป้อนลวดแล้วก็ที่มันจะทำให้เกล็ดทองเสมอกันได้แบบเนี้ยก็คือลูกน้องต้องรักษาความสะอาดแล้วก็ความร้อนให้เสมอ อืม
สุดยอด นี่ครับ
คือความร้อนเนี่ยสำคัญมากแล้วก็เรื่องความสะอาดของชิ้นงาน
อืม
เพราะถ้าชิ้นงานไม่สะอาดเนี่ยมันแฟตปุ๊บเนี่ยมันดำเลย
อืม
แล้วก็เข็มเชื่อม
อ๋อ อ๋อ
เทคนิคของลูกน้องเลยคือเข็มเชื่อม
เข็มเชื่อม
ใช่ลูกน้องจะเป็นคนที่ห่วงเข็มเชื่อมมาก
เหรอ
ไม่อยากให้เห็น เขาจะรู้ของเขา
อ่า
เออถ้าเข็มเชื่อมชุดนี้มาไม่ดีปุ๊บนะทิ้งทั้งกล่องเลย
โอ้โห
ใช่ คือพอมันแฟดปุ๊บอะมันทำงานไม่ได้แล้วลูกน้องอะจะไม่เอาเลย
อืม
พอมันแฟดปุ๊บอะมันเป็นตำหนิปุ๊บมันคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะกับชิ้นงานชิ้นนั้นอะ
เสียไปเลย
ใช่ก็คือต้องปล่อยให้มันดำแบบนั้นแล้วถ้ายิ่งมาเจอลูกค้าแบบตีสิงเหเนี่ย
อืม
คงจะไม่ได้
อ๋อคือ
<laughs> ที่จะปล่อยให้แฟดดำใช่ไหมเออนั่นก็คือมันก็เลยทองทั้งเส้นแล้วก็แบบเสมอกันหมด
อืมใช่ สวยมาก
เพราะว่างานอะดูเรื่องการรักษาความสะอาดชิ้นงานเนี่ยจะรู้เลย
ใช่
เห็นปะ
จริง
อืม
นี่ครับอันนี้ก็เป็นท่อระบายไอ เป็นท่อเลสด้วยนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด
ทำทำกว่าจะควันไม่ได้นี่งานเนี่ยข้อเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าที่อู่
อืม
ซี เอ็น ซี
อืม
แต่เปล่าแอดมาจะเห็นลูกน้องนั่งเอาไปตัดตัดใช่ไหม
ใช่จริง
เออ ตัดแล้วก็ล้วงล้วงไม่พอรอบเดียว
อืม
ต้องเอามาเก็บกับไฟเบอร์อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
เพื่อให้ขี้มันหายทั้งหมดเลยอืมเนี่ยคืองานฟาดมือ
อืม โอ้โหสุดยอด
ถามว่าอยากได้ ซี เอ็น ซี ให้ลูกน้องนะ แต่ลูกน้องบอกว่าไม่เอา อืมมันดูแบบนี้มันดูเรียวดี
โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับรถของพี่เบนซ์ตีสิงเหแล้วก็อีกคันหนึ่งรถ
ใช่
อืม เอ็ม อาร์ สองร้อยสิบพี่นิว
อ่ะ
พามาดูหน่อย
ไปได้
คันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้
โหคันนี้จัดเต็ม
หรอ
อืม อันนี้คือแบบว่า สุดทุกระบบเหมือนกันแต่คันนี้เขาจะจัดห้องเครื่องด้วย
โอ้โห วางเครื่องใหม่ไหมครับอันนี้
วางเครื่องใหม่
เครื่องอะไรพี่
เครื่อง หก เค
หก เอช เค
ใช่
สามร้อยหรือว่าสองสี่พี่
สองสี่
โอ้นะครับ สุดยอดเลย
เต็มทุกระบบคันนี้
อือหือ มีทำอะไรบ้าง
ก็คันนี้มีวางเครื่องเก็บห้องเครื่อง
ครับ
ระบบระบบน้ำมันเนี่ยก็คือระบบสุดเลย
อ่า
ระบบที่แบบ เหมือนนั้นเลย หัว fitting ทุกจุดสายถัก
อืม อืม
อืมว่าน้ำใหญ่ โปรเจกต์คันนี้ไม่ได้จบ
พอน้ำใหญ่
เอ้โปรเจกต์เจ้านี้ไม่ได้จบแค่คันนี้นะ
มีคันไหนอีก
ตอนนี้ให้เราจัดโดหนึ่งคัน
โดนหนึ่งคัน
ใช่ของงบแต่งหนึ่งล้านบาท
โอ้โห
ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
ว้าว
เราติดตามได้เลย
พี่นิวจะมาเล่นโดมิเนเตอร์แล้ว
โดมิเนเตอร์แล้วก็ชุดแต่งญี่ปุ่น แล้วก็ห้องเครื่องเต็ม คืออะไรนี่คือแบบว่าขอล้านหนึ่งอะเอาง่ายดีกว่าเดี๋ยวมาดูว่าล้านหนึ่งอะได้อะไรบ้าง
โอ้ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราพี่นิว เองนี่ไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ คือสุดสุดเบอร์อะ อืม สุดเบอร์จริง
ยอด แล้วนี่ใช้โบอะไรพี่อันนี้
ก็ใช้ศูนย์แปดเหมือนกัน
อ๋อศูนย์แปด
อืม
โอ้โหศูนย์แปดนี่วัยรุ่นเขาคิดดีจริงๆ
คือมันเป็นเทอร์โบที่มันจบสุดแล้วอะมันจะแตกต่างกันที่แค่โครงหลัง
อืม
เพราะว่ารถแต่ละแต่ละแต่ละ weight อะมันใช้น้ำหนักไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
อืม ก็เลยจะต้องไล่โครงหลังเอา
อ๋อนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงทุกคนก็ต้องรอดูนะครับว่าคันนี้จะออกมาประมาณไหนแล้ว
หนึ่งล้านบาทได้อะไรบ้างดีกว่า
หมายถึงว่าคันนี้หรือว่า
คันใหม่
เอาคันใหม่อืมนั่นแหละ
เออ หนึ่งล้านบาทได้อะไรบ้าง
ใช่
ต้องรอดู
ผมรอดูอยู่เหมือนกัน
เออ
น่าจะเต็มหน้าดู
เออ ของงบหนึ่งล้านบาท
โอ้ อืม หนึ่งล้านบาทนี่ในหกล้อนี่ถือว่าสูงมากเลยนะงบสูงมาก
ใช่
น่าจะออกมาสุดยอดน่าดูเลย
ใช่สั่งแบบโอ้โหต้องต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเรารอต้องรอดูเออหนึ่งล้านบาทจะได้อะไร
เดี๋ยวไปคุยกับพี่เบนซ์กันหน่อย หลังทำแล้วนี่ feeling เป็นไงบ้างพี่
ดีดี <coughs> อย่างแรกเลย
อืม อ่า
สวย
สวยแน่นอน
ใช่ สวยถูกใจแหละ
อืม แล้ว
ก็สวยตามงบนะ
อ่า
สวยตามงบ ถามว่า feel การขับเราก็มันแน่นอนละมันดีกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะมันเปลี่ยนเทอร์โบอะเนาะ
อืม อืม ใช่
เพราะว่ารถเดิมๆสามแปดอะเอ่อ boost มันไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่
มาช้ามาน้อย
มาช้า
อืม
กำลังเครื่อง มันมาแต่เครื่องก็แต่เทอร์โบไม่ค่อยจะมาเข้าใจไหมรถเดิมอะ
อ๋อ
อ่า
มันได้ กำลังเครื่องได้อืม
ใช่ใช่ใช่แต่พอเปลี่ยนเทอร์โบก็อย่างว่าแหละเนาะมันก็ต้องมันก็
ใช่ แล้วนี่สุดแปดด้วย
หมายถึง
หมายถึงสุดแปดด้วย
ใช่ศูนย์แปดด้วย
โอ้โห ตอนนี้ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ไปลองมาเห็นว่ายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแบบเหมือนชินมากกับรถ
ยังไม่ยังไม่ชินยังไม่ชิน
อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขากลับนี่น่าจะแบบได้แบบสัมผัสมากกว่าเดิม
อืมใช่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 
รู้จักกันมากกว่าเดิม
ใช่
อืม ประมาณนี้นะครับผม
แต่สวยแต่ไอเรื่องความสวยสวยถูกใจแหละชอบชอบอยู่แล้ว
ที่ อืม เห็นว่าท่ออินเตอร์อย่างนี้คันแรกเลยที่ว่าไอ้ฝั่งไอดีเนี่ย
ก็ไม่รู้มันก็แปลกๆอ่ะ
ผมนึกว่า ใช่แปลกดี
แปลกดิ
เพราะอินเตอร์ไม่เสร็จ
ใช่
เหมือนไม่เสร็จ
มันมันสูตรแบบยังไงอะไม่มีสูตรจำก็ไม่ได้ด้วยมั่วไปเรื่อยสดใหม่ทุกคัน
สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่เออนั่นแหละมั้ง
แต่ผมชอบล้อมากเลย ล้อหน้ามีเนียมด้วย
ใช่
อันนี้เห็นว่าเบิกมาใหม่ด้วย
ถูกต้องอืม
อันนี้เป็นงานของเอาโคแท้เลย
ใช่แท้
เบิกใหม่
<coughs> ใช่ครับ
บอกราคาได้พี่แอบเลียบแต่งนะครับ
หมื่น หมื่นสาม
หมื่นสามต่อ
ล้อล้อนะล้อต่อวง
ต่อ ต่อวง
ใช่เมื่อก่อนนะหมื่นพันเอ้ยเมื่อก่อนนะหนึ่งหมื่นเนี่ยหมื่นสาม
โอ้โห อืม เป็นงานฮังการีด้วย
ใช่ฮังการีใช่ไหม
ต้องบอกว่าข้างหน้าพี่แกนี่ยังรอเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ สมชายเทอร์โบ สุดยอดเลย อย่างเต็มเลยครับ และผมชอบงาน paint ลายงานแบบงานสีงานลวดลายมาก ดูครับ ประมาณนี้เลยครับ สีม่วงครับ แล้วก็ลายเส้นสีเหลือง โอ้โห สุดยอด ก็คือจะเป็นม่วงเหลืองประมาณเนี้ยหลายสีเลย สุนชัย และอีกอย่างที่ชอบมากคือนี่ครับ งาน paint ตรงแผงหน้า แล้วก็ฝาท้าย โอ้โห นี่ครับผม สุดยอด ทำได้ไงอ่ะ ช่างอ่ะ ช่างออฟนะครับ งานจากช่างออฟหืมต้องบอกว่าเป็นพรสวรรค์จริงๆครับ การที่จะ paint ได้ขนาดนี้ มันไม่ง่ายเลยนะครับ พรสวรรค์ประสบการณ์ล้วนๆเลย โอ้โห โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครอยากติดตามเจ้าของรถนะครับ ตาม Facebook นี่เลย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ